ไปไปสิไปสิไปสิเอาผ่านไปดิ โอ้ช้าอีกแล้ว ทำไมเขาขับกันใจเย็นจังวะ ผมว่าผมก็ใจเย็นนะ ผมว่าบางทีเขาก็เย็นเกินไป ไปเซ่ ฮัลโหลโอ้โหโอ้โห กูจะโดนจะโดนจับไหมวะ อยู่สนพระราชวัง พระราชวังอยู่นู่น กูจะโดนจับไหมวะเนี่ย เออกูโดนชิบหายถึง
มันได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวอันนึง อ่ะถือว่าหนึ่ง เหมือนมันตอบสนองดีเกินไปอ่ะ แต่ว่าตอนตอนที่ไปตอนที่อยู่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูอ่ะ ก็ไปดูที่ศูนย์เซ็นทรัลนะก็เหมือนกันคล้ายๆกัน
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคือแบบ
อ๋อ
เนี่ยแต่ถ้าเรา สมมติว่าเราแบบเขากดค้างอ่ะมันจะรัวมันจะรัวอย่างนี้
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างที่พี่ทำตอนแรกอ่ะมันแบบเนี้ย ใช่ไหมเหมือนเราต้องแบบ ต้องทีเดียวจริงๆอ่ะ
ไหนไหนลองดิ
เนี่ย
<laughs>
เนี่ยบางทีแบบ
โคตรรั่วเลย
จริงบางทีมัน
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เหมือนมัน ลองไปเล่นที่ศูนย์ที่เซ็นทรัลอ่ะมันก็แบบ เหมือนมันตอบสนองดีมันก็เหมือนกันอ่ะลองลอง test ดูแล้วอ่ะ
เหรอ แต่ว่าตอนแรกตอนกดหน้าจอใช่ปะ
อ่ะฮะ
มันเหมือนมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ล็อกแหละหน้าจอ
หน้าจอเหมือนกันไอตอนไอรหัสหน้าจอใช่ปะ
เออ
นั่นแหละกดค้างพอกดค้างอ่ะ เลขมันก็รันเหมือนเมื่อกี้เลย
เหรอ
ใช่
ทำไงอ่ะ มันต้องเอามือเร็วอ่ะแต่ว่ามันแบบไม่รู้อ่ะ
จริงเหมือนเราต้องกดเลยแบบตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าลองพิมพ์ก็ปกตินะ
มันไม่เป็นไรใช่ปะ
ลองพิมพ์ก็ปกตินะ
เหรอ
หรือว่าบางทีคิดไปคิดมามันเป็นหรือว่ามันเป็นล็อตล็อตใหม่มันมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้
เหรอ
เพราะบางทีมันอัปเดตใหม่ไง
โอเคโอเค
โอเค
มันไม่เป็นไรใช่ไหม
หรือไงมีอะไรเดี๋ยวก็ถามก็บอกก็ได้
โอเค ถ้ามันเป็นอะไร สามเดือนใช่ปะ
ใช่ใช่ยังไงก็บอกก็ได้ ครับ น่ารักอ่ะ ละลาย ละลายอยากจะกินคนขายอเมซอนเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอกลับก่อนเดี๋ยวกูจะโดนเกมเอาเนี่ย ช่วงนี้เขายิ่งท่อดังอยู่ด้วย เดี๋ยวตายไม่รอดอะชิบหายของจริงอันเนี้ยเดี๋ยวพี่กลับรถไงวะ ก็เดี๋ยวพี่ขอไปทำธุระต่อกันนะเออแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็โหสาวแม่งน่ารักจริงได้เจอตัวจริงแล้ว สุดยอด โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ